สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube สาวลาวคนอินดี้ มื้อนี้น้ำก็เดินทางอีกแล้วนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะว่าเราสิใช้เวลาเท่าใดพี่น้อง จากสถานีรถไฟฟ้าพหลรัชโยธินเนาะ ไปหัวลำโพงทุกคน น้ำจะนั่งรถไฟฟ้า BTS แล้วก็จะไปลง MRT อยู่ที่สถานีหมอชิตแล้วก็นั่งต่อไปหัวลำโพงเนาะทุกคนเนาะ มาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าจะใช้เวลา เท่าใดตอนนี้กับเวลาประมาณ 10 โมง 11 โมงกว่าๆเนาะพี่น้องเนาะ11 โมงประมาณ 13 นาทีเนาะทุกคน เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้องว่าเราจะเดินทางใช้ เวลาทั้งเบิดเท่าใดนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงสถานีรถไฟฟ้า BTS หมอชิตแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะลงไปนั่งรถไฟฟ้า MRT มหานครนะคะ วันนี้จะพาไปเที่ยวหัวลำโพงนะคะทุกคน ก็เลย อยากถ่ายคลิปการเดินทาง ให้พี่น้องเบิ่งเนาะว่าเราจะใช้เวลาทั้งเบิดเท่าไรนะคะทุกคนไปเดินทางกันเลยวันนี้พี่น้อง พี่น้องคะเมื่อกี้นี้น้ำลืมบอกเนาะ น้ำบ่ได้เสียค่าโดยสารนะคะ คือนั่งมาฟรีเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งราคา รถไฟฟ้า MRT ใต้ดินนำกันพี่น้องว่า จากหมอชิตไปหัวลำโพง จะเท่าใดเนาะทุกคนเนาะ บอกเลยนะคะ พี่น้องค่ะ วันนี้โล่งนะคะ เพราะว่าที่ตลาดนัด จตุจักรไม่มีนะคะ ก็เลยคนโล่งเนาะถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์บอกเลยว่าคนเต็มสะพานทุกคนค่ะ เมื่อเช้านี้ฝนตกพี่น้องเอ้ย อากาศกะ ดีดีนะคะ แต่ว่าพื้นเราก็จะแบบแฉะๆแน่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเมื่อเช้านี้ฝนตก โอเคบัดนี้เราสิพาพี่น้องไปนั่งรถไฟฟ้าเนาะ MRT หรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดินนั่นเองนะคะทุกคน นี่คือรถไฟฟ้า MRT สวนจตุจักรนั่นเองนะคะทุกคน เดี๋ยวเราสิลงไปข้างล่างด้วยกันเลย อันนี้ โอเค ตอนนี้เรากำลังจะลงไปใต้ดินนะคะทุกคน ไปกันเลย ตอนนี้เราอยู่ใต้ดินแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาในเมืองใต้ดินแล้วนะคะทุกคนเนาะ ตอนนี้เราอยู่เมืองใต้ดินนะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มาเที่ยวเมืองใต้ดินนะคะทุกคน เราแค่ผ่านมาเนาะ เดี๋ยววันหลังน้ำจะมาถ่ายคลิปใหม่ทุกคนเลย ไป ลง โอ้ ลึกมากเลยนะคะทุกคน บอกเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วโดยสารนะคะทุกคน ไปหัวลำโพงเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าสิราคาเท่าใดนะคะ แต่ว่าสงสัยเพิ่นคือสิบ่ได้ให้ถ่ายให้เบิ่งดอกมั้งพี่น้อง
หัวลำโพง 43 บาท
43 บาททุกคน
57 นะคะ
ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยเนาะ ได้มาแล้วนี่ตั๋ว โอเคทุกคน เดี๋ยวเราเดินทางกันเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ โอ้โห พี่น้อง เมื่อกี้นี่เสียงหลุดไปเนาะ ตอนนี้ก็เวลา 11 โมงประมาณ 10 เท่าไหร่ 10 เท่าไหร่พี่น้อง บ่แน่ใจเนาะ คอมเมนต์บอกน้ำนำเด้อ เท่าไหร่เลย 20 ปลาย 21 นาทีแล้วเนาะ หรือว่าเท่าไหร่ 26 บ่หรือ 27 นาทีนี่แหละพี่น้อง ตอนนี้เนาะ เราก็เดินทางมา ยังบ่ทันได้ครึ่งทางอยู่ทุกคน เพราะว่ากำลังลงจากสถานีรถไฟฟ้าหมอชิตเมื่อกี้นี้เนาะ แล้วก็จะนั่งรถจากสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะคะ จากสวนจตุจักรไปหัวลำโพงเนาะทุกคนเนาะ มาเบิ่งนำกันว่าเราสิใช้เวลาเท่าใดเนาะ รวมเบิดแล้วเนาะทุกคน โอเค เดี๋ยวเดินทางกันเลยพี่น้อง ไป ป้า ทุกคน ตอนนี้เราอยู่ใต้ดินแล้วนะคะทุกคน แต่บอกเลยนะว่า แบบเหมือนเราไม่ได้อยู่ใต้ดินอะ เพราะว่ากว้างขวางมากเลยทุกคนที่นี่นะคะ ไปเดิน ตอนแรกว่าจะบ่กล้าขึ้นบันไดเลื่อน แต่ว่าก็จำเป็นเนาะพี่น้องเนาะ จำเป็นต้องขึ้นนะคะ โอเค ทุกคน ตอนนี้เราถึง โอ้ รถไปแล้วอ่ะ ไม่ทันเลยทุกคน รถไปแล้ว ทางนี้ไม่ใช่นะคะทุกคน ทางนี้ไปบางซื่อ ไปเตาปูน ไปบางอ้อเนาะ เพิ่นจะเขียนบอกเด้พี่น้อง ชานชาลาที่ 1 หรือว่าชานชาลาที่ 2 เนาะ แต่ว่าเราบ่ได้ไปชานชาลาที่ 2 เราจะไปชานชาลาที่ 1 เนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าเราจะเดินทางไปหัวลำโพงนั่นเองนะคะทุกคน สามารถสังเกตตามป้ายได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นจะมีลูกศรนะบอกเลยนี่ว่าเรา ตอนนี้เราอยู่ไส อยู่จตุจักร เราสิไปไส กำแพงเพชร บางอ้อ จรัญ อิหยังซี้นะพี่น้อง ทางนี้แม่นบ่แม่นเนาะที่เราจะไปหัวลำโพงเนาะทุกคน โอเคทุกคน เราจะมายืนรอรถที่ชานชาลาที่ 1 นะคะทุกคน เพราะว่าเราจะไปหัวลำโพงนั่นเองนะคะทุกคน
การถูกล้วงกระเป๋าขณะอยู่บนบันไดเลื่อนในขบวนรถไฟฟ้า โปรดสะพายกระเป๋าไว้ด้านหน้าและสำรวจสัมภาระของท่านตลอด
อันนี้เป็นช่วงประมาณกลางวันทุกคนเลย คนก็บ่หลาย แต่ถ้าคนจะหลายเนาะ จะเป็นช่วงเช้า แล้วก็ช่วงเย็นเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าคนเขาเจ้าไปทำงานจั่งซี้นะ แต่มันก็จะลำบากในการที่เราถ่ายคลิปเนาะทุกคนเนาะ เรามากลางวันก็ดีแล้วทุกคน คนบ่ค่อยหลาย ตอนนี้ก็ยืนรอรถอยู่จ้ะพี่น้อง ตอนนี้เวลาประมาณ 11 โมงครึ่งแล้วเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ฮอดหัวลำโพงนี่จะใช้เวลาเท่าใดเนาะ รวมทั้งเบิดตั้งแต่เราเดินทางนั่นแหละทุกคนเลย นะคะ เราต้องสังเกตตามลูกศรนะคะ ว่าเพิ่นให้ยืนหม่องใดเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อจะบ่เกะกะเวลาที่คนออกหั้นนะทุกคนเนาะ พี่น้องคะ ตอนนี้เราอยู่สวนจตุจักร มันบอกแบบ เพื่อจะฮอดหัวลำโพงประมาณจักสถานีฮู้บ่ เห็นบ่พี่น้อง ป้ายแดงๆ เนาะ เดี๋ยวนะ นี่ อันนี้คือหัวลำโพงเนาะ จักสถานีวะ 2 4 6 8 10 12 14 ประมาณ 16 17 สถานีนี่แหละพี่น้อง เพื่อสิฮอดหัวลำโพงนะคะ ทุกคนคะ เวลาก็บ่ฮู้ว่าสิใช้ไปเท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ ต้องติดตามนะคะ โอ้ย กล้องข้อยคือมัวแท้ พี่น้อง รถไฟฟ้าใต้ดินมาแล้วตอนนี้ พี่น้องคะ ตอนนี้เราก็ถึงสถานีหัวลำโพงแล้วนะคะ บายบาย หัวลำโพงทุกคนคะ ฮู้บ่เฮาใช้เวลาเท่าใด ตอนนี้เฮาฮอดเที่ยงกับ 5 นาทีนะคะ ตอนที่เฮาเดินทางประมาณ 11 โมง 11 โมง 15 นาทีเนาะทุกคนเนาะ เฮามาฮอดสถานีหัวลำโพงกับเที่ยง 5 นาทีทุกคน สรุปเฮาใช้เวลาไปอยู่ประมาณ 45 นาทีเนาะค่ะทุกคน เฮาใช้เวลาไปอยู่ 45 นาทีเนาะทุกคน โอเค บัดนี้น้ำกะสิขึ้นไปข้างบนทุกคนเลย กะบอกเลยเนาะว่าสะดวกสบายพี่น้องเอ้ย ไวขนาดเลยเนาะ แป๊บเดียวถึงทุกคนเลย ตอนนี้เราก็จะขึ้นไปข้างบนนะคะ เพื่อจะออกจากสถานีรถไฟฟ้าหัวลำโพงใต้ดินนั่นเองนะคะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็กำลังขี่บันไดเลื่อนขึ้นไปอยู่นะคะ ภาษาลาวเขาจะเอิ้นขี่เด้พี่น้องเอ้ย บ่ได้เอิ้นขึ้นเด้ ขี่บันไดเลื่อน ตอนนี้เราก็กำลังจะออกจากสถานีรถไฟฟ้านะคะทุกคน ใต้ดินนะคะ บอกเลยว่าเดินทางสะดวกสบายพี่น้อง ช่วงกลางวันนี่คนบ่หลาย รถบ่ได้ติดเด้ นั่งรถไฟฟ้าใต้ดินนี่ ปืดปืดปืด ผ่านตั้งว่าประมาณ 18 19 สถานีนี่แหละทุกคน ใช้เวลาก็บ่เหิงเนาะพี่น้องเนาะ 45 นาทีนะ นี่ ไป เพิ่นจะมีบอกเนาะพี่น้องเนาะว่าเฮาสิไปไส ไปถนนอีหยังนี่ หน้าวิหาร อีหยังวราราม โรงแรมบางกอกเซ็นเตอร์ อีหยังซี้นะพี่น้อง เพิ่นก็จะมีบอกเนาะ ลูกศรนะคะ แต่ว่าน้ำจะไปสถานีรถไฟฟ้าหัวลำโพงนะคะ แล้วก็ถนนรองเมือง เพิ่นว่าน้ำจะขึ้นทางนี้เนาะทุกคนเนาะ เพราะว่ามื้อนี้สิพาพี่น้องไปเบิ่งรถไฟอยู่หัวลำโพงเนาะทุกคน นี่เป็นบรรยากาศอยู่ใต้ดินเนาะพี่น้อง ใต้ดินรถไฟฟ้าสถานีหัวลำโพงนะคะ คนบ่ค่อยหลายปานใดดอกพี่น้อง โอเค ตอนนี้เราก็ขี่บันไดเลื่อนเพื่อจะขึ้นไปข้างบนแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังจะขึ้นฮอดหน้าดินแล้วเนาะพี่น้อง โอเค เดินทางมาถึงหัวลำโพงอย่างปลอดภัยนะคะทุกคน โอเค คลิปนี้ก็เป็นคลิปการเดินทางของเรานะคะทุกคน ในที่สุดเราก็มาถึงสถานีหัวลำโพงนะคะ ใช้เวลาประมาณ 45 นาทีนั่นเองนะคะทุกคน ไม่ถึงชั่วโมงนะคะ จากรัชโยธินนะคะ พี่น้องขา ตอนนี้เราก็ถึงหัวลำโพงแล้วนะคะ ต้องติดตามคลิปต่อไปนะว่าน้ำจะพาไปไหนเนาะทุกคนเนาะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง